ถ้าคุณติดตามดูเนี่ย นั่นนะคือสิ่งที่เขาพูด อนาคตเขาอยู่ที่ไหน ที่ออกมาชุมนุมพวกเนี่ยเพราะว่าเขาคิดว่านี่คืออนาคตของเขาผมยังคิดเลยนะครับว่าถ้าการเมืองรอบนี้ไม่มีการเปลี่ยนแปลงนี่นะนั่นแหละไม่มีอนาคตผมคิดว่ายังไงก็ต้องเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงได้ดีขนาดไหนนี่เป็นประเด็นคือถ้าไม่มีจุดตรงนี้นะผมว่าเราหนาวนะประเทศไทยไม่รู้ไปทางไหนนะเพราะว่าคนรุ่นใหม่ทั้งแต่เนี่ย 8-90% เขาบอกว่าเขาต้องการอนาคตของเขานะเพราะฉะนั้นคือเขาบอกว่าอย่างเดิมเนี่ยแหละเราจะไปนั่นแหละจะเป็นอะไรที่ผมบอกว่าเฮ้ยถ้าอย่างนั้นก็คือเตรียมตัวนะเพราะว่าผมก็ดูไม่ออกนะว่าตอนนี้เราจะเปลี่ยนเทรนด์ของประเทศไทยยังไงคนแก่ตัวลงแล้วเราก็ไม่มีบริษัทใหม่ๆเข้ามารับ แล้วมันก็ยังมีปัญหาที่แบบคือไม่รู้จะตกลงกันยังไงระบบเองก็ต้องปรับแบบเหมือนกับว่าเฮ้ยระบบมันเอื้ออำนวยต่อการที่จะก้าวต่อไปคนรุ่นใหม่เขาคิดว่ามันไม่รู้จะก้าวต่อไปยังไงใช่ไหมเราอาจจะบอกว่าสิ่งที่คุณพูดเนี่ยมันไม่เกี่ยวกับเศรษฐกิจไม่เกี่ยวกับอะไรเลยแต่อันนี้จริงหรือเปล่าเพราะว่าอย่างที่ผมพูดเนี่ยเดี๋ยวนี้โลกทั้งโลกนี่นะมันผูกพันกันหมด
ครับ ครับ
ใช่ไหมคุณอาจจะบอกว่าคุณจะอยู่อย่างเนี้ยแตกต่างจากคนอื่นทั่วโลกเนี่ยมันอยู่ได้ไหมมันอยู่ไม่ได้นักลงทุนแค่บอกว่าไม่อยากจะมาเท่านั้นนะผมว่านี่เกม ก็หวังว่าเราจะมี miracle ผมว่าผ่านการชุมนุมผ่านเรื่องการเมืองมาไม่รู้กี่รอบทุกครั้งมี miracle
ครับ
นะทุกครั้งมี miracle เราติดบอกว่าช่วงหนึ่งเราบอกว่าประเทศไทยจะต้อง freeze 12 ปีนะสมัย 6 ตุลาแป๊บเดียว ฟื้นขึ้นมากลับมาใหม่
ครับ
แต่ว่ามันมีประเด็นพวกนี้อยู่ในประเทศไทยอยู่พอถึงเวลา crisis คนไทยทุกคนก็บอกว่าต้องแบบนี้แล้วเราก็ผ่านมาได้นะเพราะฉะนั้นตรงนี้ผมก็ยังบอกว่าด้วยความคืออย่างน้อยเราต้องมี hope นะว่าสุดท้ายเนี่ยเดี๋ยวมันแก้ปัญหากันไปเองนะหวังว่าอย่างนั้นนะ
ครับ
how to ทิ้ง how to ทิ้ง
ครับ
ต้องไปดูสิครับหนังเรื่อง
อืม
how to ทิ้งเนี่ยเป็นเรื่องของนี่แหละพ่อแม่กับลูกและลูกเนี่ยรวมหัวกันนะลูกสองสามคนเนี่ยรวมหัวกันเนี่ยคือเปลี่ยนเรื่องที่พ่อแม่คิดหมดแล้วเขาไม่ฟังนะ
อืม
หนังแล้วเขามีคำพูดเลยว่าเด็ดเลยว่าเฮ้ยเวลานี้เป็นเวลาของเรานะเว้ยใช่ไหมพ่อแม่จะมาบังคับไม่ได้แล้วแล้วเขาจะทำวิธีของเขาใช่ไหมพ่อแม่จะเก็บทุกอย่างเลยเก็บเปียโนเก่าๆเก็บอะไรเก็บอะไรแล้วสุดท้ายเนี่ยถูกทิ้งหมดครับหมายถึงว่าลูกเนี่ยเอาไปขายหมดเลยเพราะว่าลูกบอกเขาไม่มี
อืม
history ไม่มีประวัติแล้วก็แม่กับพ่อนี่รักกันเพราะเปียโนเรือนนี้อะไรไม่มีเขาขายทิ้งหมดเพราะถ้าคุณจะสร้างบ้านจัดบ้านให้ดีอย่างที่ลูกต้องการเนี่ยมันต้องทิ้งเขาก็เอาสุดท้ายก็คือทิ้งหมดและเขามีวิธีการทิ้งแล้วพ่อแม่ก็เศร้าก็ไม่รู้ทำยังไงหนังก็จบไปว่าก็ดีละแล้วผมมาคิดดูนะครับเนี่ยประเทศไทยมันสะท้อนจากหนังเรื่องนี้นะว่าจะทิ้งยังไง
อืม อืม
how to ทิ้งแต่นาทีเนี่ยนะไปดูหนังเรื่องนั้นซะแล้วถามว่าประเทศไทยเนี่ย จะเป็นยังไง ผมบอกเลยว่า how to ทิ้งนะถ้าคุณจะทิ้งยังไง
ครับ
<laughs> ไม่ได้ทิ้งพ่อแม่นะคือเขาก็ไม่ได้ทิ้งพ่อแม่แต่ว่าเขาก็มีวิธีของเขาเอางี้ดีกว่าแล้วคุณขวางไม่ได้หรอกผมบอกอย่างนี้สมัย6 ตุลาเหมือนกันไม่มีทางออกไม่รู้จะไปยังไง แต่สุดท้ายมันปั๊บเหยียบ
อืม
miracle นะก็หวังว่ารอบนี้ก็สุดท้ายก็ต้องเป็น miracle เพราะถ้าไม่มี miracle ผมบอกเลยนะประเทศไทยอาจจะ พูดง่ายว่าเลือนหายไปในประวัติศาสตร์